สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ค่ะ ซึ่งรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นะคะ จะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงของบริษัทจดทะเบียนค่ะ ตลอดจนความเคลื่อนไหวของภาวะตลาดหุ้นในรอบสัปดาห์นะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจคอมเมนต์เศรษฐกิจที่น่าสนใจทั้งในและต่างประเทศค่ะ โดยข่าวไหนที่เป็นประเด็นเด็ดเป็นประเด็นร้อน เราจะนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเป็นประจำในทุกๆวันศุกร์นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันอนุภาสิริรวงนะคะ เราพบกันในวันศุกร์ที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ค่ะ คุณผู้ชมติดตามชมรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ได้เป็นประจำนะคะ ผ่านทางช่องทาง Facebook หุ้น Insight ค่ะ และก็รับชมได้ทางช่อง YouTube Channel หุ้น Insight ค่ะ ไปเริ่มอัปเดตกันนะคะ กับตลาดหุ้นไทยสัปดาห์นี้ค่ะ ภาพรวมปรับตัวลดลงนะคะ ตามทิศทางเดียวกันกับตลาดหุ้นต่างประเทศนะคะ ทั่วโลกที่ปรับตัวลดลงเช่นกันค่ะ หลังจากที่สงครามตะวันออกกลางนะคะ กลับมาประทุรอบใหม่ค่ะ โดยอิหร่านนะคะ ได้ส่งโดรนโจมตีเป้าหมายหลายแห่งในประเทศอิสราเอลค่ะ ซึ่งปัจจัยดังกล่าวก็ส่งผลนะคะ กดดันให้นักลงทุนต่างชาตินะคะ เทขายออกมาโดยเฉพาะหุ้นขนาดใหญ่นะคะ ฟันโฟยังไหลออกนะคะ ซึ่งในช่วง 2 วันที่ผ่านมาค่ะ นักลงทุนต่างชาติหรือฟันโฟนะคะ ก็อยู่ในทิศทางของการขายออกนั่นเองค่ะ ส่วนปัจจัยบวกนะคะ ก็มีนะคะสำหรับปัจจัยบวกในสัปดาห์นี้ค่ะ มีเรื่องของ Google นะคะ ประกาศแผนลงทุนในประเทศไทยมูลค่า 3.6 หมื่นล้านบาท เพื่อสร้าง Data Center และ Cloud Region ค่ะ ด้าน BOI นะคะ ก็ได้ออกมาเปิดเผยค่ะว่าปัจจุบันก็มีโครงการ Data Center แล้วก็ Cloud Service ขอรับการส่งเสริมการลงทุนจาก BOI นะคะ รวม 46 โครงการค่ะ มูลค่าเงินลงทุน 167,989 ล้านบาท ส่วนใหญ่ตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ ชลบุรี และระยองค่ะ นอกจากนี้มีเรื่องของคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบันหรือกกร.นะคะ สัปดาห์นี้มีการประชุมนะคะ โดยได้เปิดเผยค่ะว่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะคะ จาก 36 บาท 80 สตางค์ต่อดอลลาร์นะคะ มาอยู่ที่ 32 บาท 30 สตางค์ต่อดอลลาร์ ในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาหรือราว 12% เพิ่มแรงกดดันต่อภาคการส่งออกนะคะ เนื่องจากเงินบาทแข็งค่ามากกว่าค่าเงินอื่นในภูมิภาคค่ะ เป็นปัจจัยลบต่อความสามารถในการแข่งขัน อย่างไรก็ดีเงินบาทอ่อนค่าเร็วในสัปดาห์นี้ค่ะ ไปที่แวดวงตลาดทุนกันบ้างนะคะ สัปดาห์นี้นะคะมีสมาคมนักวิเคราะห์การลงทุนนะคะ โดยนายสมบัตินราวุฒิชัยค่ะ เลขาธิการสมาคมนักวิเคราะห์การลงทุนนะคะ ก็ได้เปิดเผยผลการสำรวจความเห็นสมาชิกนักวิเคราะห์และผู้จัดการกองทุนรวม 24 สำนักนะคะ เกี่ยวกับมุมมองการลงทุนไตรมาสที่ 4 ปี 67 ค่ะ ผลสำรวจนะคะ ระบุว่านักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าฟันโฟลจากต่างประเทศนะคะ กองทุนวายุภักษ์และมาตรการแจกเงิน 10,000 บาท จะหนุนให้ SET Index ในสิ้นปี 2567 นะคะ ขึ้นไปแตะ 194 จุดค่ะ ทั้งนี้นะคะก็มีรายชื่อหุ้นที่นักวิเคราะห์แนะนำตรงกันตั้งแต่ 5 สำนักขึ้นไปนะคะ ดังนี้ค่ะ AOT BDMS CPO และ GPSC ค่ะ ส่วนหุ้นที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ได้แก่หุ้นกลุ่มยานยนต์ที่ยังไม่มีสัญญาณการฟื้นตัวที่ชัดเจน หุ้นกลุ่มธนาคารและส่งออกที่อาจย่อตัวหลังขึ้นมาแรงในช่วงก่อนหน้าค่ะ แวดวงบริษัทจดทะเบียนนะคะ ไปเริ่มกันที่ข่าวใหญ่ในสัปดาห์นี้ค่ะ SCBX นะคะได้ปิดดีลขาย Robinhood ให้กลุ่มผู้ลงทุนนำโดยกลุ่มยิบอินซอย มูลค่ารวมสูงสุด 2,000 ล้านบาทค่ะนายอาทิตย์นันทวิทยาประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท SCBX จำกัดมหาชนหรือ SCBX นะคะก็ได้กล่าวค่ะว่า SCBX นะคะซึ่งเป็นกลุ่มธุรกิจเทคโนโลยีทางการเงินชั้นนำของไทย ได้มีการเข้าลงนามในสัญญาซื้อขายหุ้นค่ะ เพื่อขายหุ้นทั้งหมดของบริษัท Purple Venture จำกัด ซึ่งเป็นผู้ให้บริการแอปพลิเคชัน Robinhood ให้กับกลุ่มผู้ลงทุนนำโดยกลุ่มยิบอินซอย โดยมีมูลค่าการซื้อขายคิดเป็นมูลค่ารวมสูงสุด 2,000 ล้านบาทค่ะประกอบไปด้วยมูลค่าเบื้องต้นชำระทันที 400 ล้านบาท และส่วนเพิ่มตามผลประกอบการสูงสุดไม่เกิน 1,600 ล้านบาทค่ะ โดยการซื้อขายในครั้งนี้อยู่ภายใต้เจตนารมณ์ที่ยังต้องการให้แอปพลิเคชัน Robinhood เป็นแพลตฟอร์ม Food Delivery ที่พัฒนาโดยคนไทยเพื่อคนไทยที่สามารถแข่งขัน พร้อมดำเนินธุรกิจต่อไปได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะ ทางด้านของนางมรกตยิบอินซอยนะคะซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทยิบอินซอยจำกัดกล่าวนะคะว่าในฐานะผู้นำของกลุ่มผู้ลงทุนยิบอินซอยในการเข้าซื้อ Robinhood จาก SCBX ค่ะ เราได้เล็งเห็นถึงศักยภาพในการให้บริการการส่งอาหารของแพลตฟอร์ม Robinhood ที่มีฐานลูกค้าที่แข็งแกร่งมีคุณภาพและมีความโดดเด่นในการให้บริการของไรเดอร์ที่สุภาพและรวดเร็ว นอกจากนี้นะคะประเภทของร้านค้าที่เปิดให้บริการมีหลากหลาย และนอกจากมีร้านค้าชื่อดังชั้นนำแล้วยังมีลักษณะเฉพาะตัวที่น่าสนใจ โดยมองว่าปัจจัยเหล่านี้นะคะประกอบกับการเป็นแพลตฟอร์มสัญชาติไทยที่มีรากฐานที่ดี จึงเป็นโอกาสที่ดีของกลุ่มผู้ลงทุนยิบอินซอยค่ะที่จะพัฒนาธุรกิจเพื่อต่อยอดให้กับ Robinhood มีความแข็งแกร่งยิ่งขึ้น มีความสามารถในการแข่งขันที่ดีขึ้น พร้อมทั้งสร้างการเติบโตแก่ธุรกิจอย่างมีส่วนร่วมค่ะ ให้เกิดระบบนิเวศที่เกี่ยวข้องและยังเป็นแพลตฟอร์มที่มีความเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างคนกับร้านค้า และเศรษฐกิจของประเทศไว้ด้วยกันด้วยค่ะ มาต่อกันที่ Medis กันบ้างค่ะ Medis เคาะราคา IPO 9 บาทต่อหุ้นนะคะ เล็งเทรดในเซ็ต15 ตุลาคมนี้ค่ะนายพายุพัฒน์มหาผล กรรมการผู้จัดการฝ่ายวานิชธนกิจบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัด ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินและผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้นสามัญของบริษัทเมดิสกรุ๊ปจำกัดมหาชนหรือเมดิสค่ะ เปิดเผยนะคะว่าเมดิสได้ลงนามในสัญญาแต่งตั้งผู้จัดการการจัดจำหน่าย และรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้นสามัญเพื่อเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนต่อประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรก หรือ IPO นะคะ ในครั้งนี้ค่ะจำนวน 268 ล้านหุ้น ได้มีการกำหนดราคาหุ้นเมดิสนะคะที่จะเสนอขายหุ้นให้กับผู้ลงทุนทั่วไป ด้วยวิธีการสำรวจความต้องการการซื้อหุ้นนะคะหรือว่า book building ค่ะ ของนักลงทุนสถาบันทั้งไทยและต่างประเทศ โดยมีราคาเสนอขายที่ 9 บาทต่อหุ้นนะคะ พาหุ้นละ 0.50 บาท 50 สตางค์ค่ะ คิดเป็น PE นะคะเท่ากับ 35.55 เท่า โดยนักลงทุนนะคะจะสามารถจองซื้อหุ้นนะคะได้ในระหว่างวันที่ 2 ถึง 4 ตุลาคม 67 และคาดว่าจะเข้าซื้อขายวันแรกนะคะในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะหรือว่าเซ็ตภายใน 15 ตุลาคม 2567 ค่ะ มาต่อกันที่บริษัทไทยออโต้ทูแอนด์ไดหรือชื่อย่อหลักทรัพย์ว่าแท็กนะคะได้ปิดจองซื้อหุ้น IPO 100 ล้านหุ้นนะคะ นักลงทุนแห่จองคึกคัก เทรดกระดาน MAI 8 ตุลาคมนี้ค่ะ นายประเสริฐตันตยาวิทย์นะคะซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทที่ปรึกษาเอเชียพลัสจำกัดนะคะ ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินบริษัทไทยออโต้ทูแอนด์ไดหรือชื่อย่อหลักทรัพย์ว่าแท็กนะคะ ซึ่งเป็นผู้ออกแบบและผลิตเครื่องมือสำหรับอุตสาหกรรมรถยนต์ครอบคลุมถึงการออกแบบและผลิตแม่พิมพ์โลหะ อุปกรณ์จับยึดเพื่อการตรวจสอบและอุปกรณ์จับยึดเพื่อการประกอบและผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ก็เปิดเผยค่ะว่าแท็กนะคะเตรียมเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ MAI วันแรกนะคะ 8 ตุลาคม 67 หลังจากที่ได้เสนอขายหุ้น IPO จำนวน 100 ล้านหุ้นนะคะมูลค่าที่ตราไว้หุ้นละ 1 บาทนะคะพา 1 บาทต่อหุ้น ราคาเสนอขายหุ้นละ 1 บาท 25 สตางค์ค่ะ ระหว่างวันที่ 30 กันยายนถึง 2 ตุลาคม 67 ที่ผ่านมา โดยได้รับการตอบรับที่ดี จากนักลงทุนที่เชื่อมั่นในศักยภาพและมองเห็นโอกาสการเติบโตของแท็กในอุตสาหกรรมยานยนต์ค่ะ ทางด้านของดร.พยุงศักดาสาวิทค่ะซึ่งเป็นประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยออโต้ทูลแอนด์ไดจำกัดมหาชนหรือแท็กนะคะก็ได้กล่าวว่า ขอขอบคุณนักลงทุนที่เชื่อมั่นในศักยภาพและการเติบโตของบริษัทค่ะ มีผลให้การจองซื้อหุ้น IPO นะคะระหว่างวันที่ 30 กันยายนถึง 2 ตุลาคมที่ผ่านมา ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากค่ะ โดยการเข้ามาระดมทุนครั้งนี้บริษัทจะนำเงินที่ได้นะคะไปใช้เพื่อลงทุนในเครื่องจักรเพิ่มเติมใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินกิจการและจ่ายเงินกู้ยืมแก่สถาบันการเงินค่ะปิดท้ายกันนะคะกับบริษัท T-Man Pharmaceutical จำกัดมหาชนหรือ T-Man ค่ะ พร้อมประกาศการเดินหน้าระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ค่ะ นายประพลฐานะโชติพันธ์ค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท T-Man Pharmaceutical จำกัดมหาชนหรือ T-Man นะคะ ก็ได้เปิดเผยค่ะว่าปัจจุบันกลุ่มบริษัทอยู่ระหว่างการระดมทุนและเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อขับเคลื่อนธุรกิจและการยกระดับมาตรฐานในระดับสากลผ่านการวิจัยและพัฒนาเวชภัณฑ์ยาและผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพใหม่ๆค่ะปรับปรุงกระบวนการผลิตให้มีคุณภาพประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นและลงทุนในเทคโนโลยีทันสมัยเพื่อเพิ่มกำลังการผลิตค่ะ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้กลุ่มบริษัทมีความสามารถในการแข่งขันในตลาดอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และขยายตลาดต่างประเทศได้ในอนาคตค่ะเพื่อก้าวสู่ผู้นำนวัตกรรมสุขภาพช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของทุกคนให้ดียิ่งขึ้นสร้างการเติบโตได้อย่างยั่งยืนค่ะค่ะนี่คือข่าวสารนะคะของบริษัทจดทะเบียนนะคะตลอดจน ภาพรวมของภาวะตลาดหุ้นนะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจคอมเมนต์เศรษฐกิจที่น่าสนใจที่เรานำมาอัปเดตกันนะคะ สัปดาห์หน้ามาอัปเดตข่าวกันต่อค่ะกับข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นะคะได้เป็นประจำในทุกๆวันศุกร์ช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ค่ะ และหากคุณผู้ชมนะคะต้องการติดตามอ่านข่าวสารเพิ่มเติมค่ะ สามารถติดตามอ่านข่าวแบบเรียลไทม์ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com นะคะแล้วก็ยังสามารถติดตามรายการ ของ HOONINSIDE นะคะและข่าวสารของ HOONINSIDE ได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียค่ะ ฝากคุณผู้ชมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับ ทีมข่าว HOONINSIDE ทุกคนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้รายการของข่าวเด็ดสุดสัปดาห์หมดเวลาลงแล้วค่ะ กลับมาพบกันได้ใหม่นะคะในวันศุกร์หน้าค่ะวันนี้ดิฉันขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ